สวัสดีครับ ผมไพบูลย์จากบริษัท Hitachi Sunway นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้ตัว Thread Milling นะครับ ซึ่งนะครับจะมีอยู่ทั้งหมดอยู่ สอง รูปแบบนะครับก็คือรูปแบบแรกนะครับ tool ที่เป็นแบบเจาะแล้วก็แบบกัดเกลียวในตัวนะครับ อันนี้เป็น tool three in one เลยแล้วก็ chamfer ด้วย นะครับ เจาะด้วย จี แปดสิบเอ็ด นะครับ ลงไปตรงๆนะฮะ ต่อมานะครับก็เดินควงนะฮะในรูปแบบของ helical นะครับ กัดนะครับตัวเกลียวนะครับหนึ่งรอบนะฮะหนึ่งรอบปุ๊บ นะครับ แล้วก็ยกขึ้นมา อ่า นะครับ อันนี้ก็จะเป็น three in one เลยนะครับ ได้ทั้งในส่วนของที่เป็นนะฮะเจาะนะครับ tap แล้วก็ chamfer นะครับ ถ้าเกิดดูดูในส่วนของ G code ก็จะเป็นนะฮะการเจาะทั่วไปแล้วก็นะครับ การเดินกัดวนนะฮะ อ่า คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูในตัวโปรแกรมกัน อ่านะครับบน NX นะครับ เราก็จะนะฮะทำการสร้าง tool นะฮะซึ่ง tool ของผมเนี่ยนะครับ สร้างได้เป็น tool ที่เป็น Thread Milling นะครับ diameter ของตัว tool ก็ตามขนาดของตัว tool จริงเลยก็คือ สิบจุดสองห้า นะครับ ก็คือเป็น tool ทั้งเจาะแล้วก็กัดเกลียวเลยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือระยะ pitch นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ โอเค คราวนี้step ต่อมานะครับ ผมก็ไปนะครับสร้าง operation นะครับ ใน NX นะครับจะไม่มี operation สำเร็จรูปที่เป็นทั้งเจาะและก็ tap นะครับพร้อมกันทีเดียวนะครับ ฉะนั้นนะครับเราต้องเจาะด้วย จี แปดสิบเอ็ด ด้วย drilling ธรรมดา นะครับ ด้วย tool อันนี้เลยนะฮะแล้วก็ workpiece แล้วก็ในส่วนของพวกนะฮะ drill method ต่างๆอ่า นะครับต่อมาก็คือนะครับเราเลือกตำแหน่งรูที่เราต้องการจะเจาะนะครับ ผมเลือกรูนี้นะครับ ระยะความลึกนะครับ สิบแปด มิล อ่านะครับ generate นะครับ แล้วก็ โอเคนะครับรอบ feed ผมยังไม่ได้ใส่เนาะนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดใช้งานจริงก็ใส่เข้าไปนะฮะ ก็ในเวอร์ชันใหม่นะครับ ก็จะมีในส่วนของที่เป็น predict operation นะครับ ตัวช่วยในการแนะนำว่าหลังเจาะเราควรทำอะไรต่อนะฮะ ก็เป็นอีก option หนึ่งที่น่าสนใจนะฮะ หรือนะครับถ้าเกิดใครใช้เวอร์ชันเก่าก็จะต้องไปเลือกในส่วนของตัว Thread Milling นะฮะ Thread Milling นะครับ ผมก็ใช้ tool เดิมนะนะครับ เมื่อกี้ใช้ tool ที่เป็น thread ในการเจาะเลยนะครับ ตัวซอฟต์แวร์ยอมให้เจาะได้อยู่นะครับ แล้วก็ workpiece แล้วก็ drill method ต่างๆนะครับ อ่า step ต่อมานะครับ ผมก็ทำการ specify feature นะครับ เลือกไปที่นะครับรูนี้นะครับ แล้วผมก็โอเค นะครับ step ต่อมานะครับ ผมก็ลอง generate นะฮะ ซึ่ง generate ครั้งแรกเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่านะครับตัวซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับ มันสร้างมาให้ สอง ชั้นนะครับ สอง ชั้นในที่นี้นะครับ ถ้าเกิดลองดูเนี่ยก็คือ นะครับ ระดับชั้นตรงนี้ หนึ่ง ชั้นนะครับ แล้วก็ระดับชั้นตรงนี้อีกชั้นหนึ่ง นะครับ ซึ่งนะครับเราไม่ได้ต้องการในลักษณะนี้นะครับ เราสามารถออกไปแก้ไข นะครับ ในส่วนของที่เป็น strategy นะครับ extend path นะครับ ผมเปลี่ยนเป็นศูนย์นะฮะ ผม generate ใหม่ นะครับ ก็จะมีแค่วงเดียวนะฮะ อ่า นะครับ วงเดียวนี้ผมขอปิดนะครับ ตรงในส่วนของการ ตัด section นิดหนึ่งนะฮะ จะได้มองชัดเจนมากขึ้นนะครับ ว่าวงเดียวของเราเนี่ยก็คือเดินเข้านะครับ ในรูปแบบของที่เป็นตีโค้งเข้าไปนะครับ แล้วก็กัดหนึ่งรอบนะครับ มี overlap ด้วย แล้วก็นะครับ ยกออกนะฮะ อ่า นะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูเนี่ยก็คือมันจะเข้านะครับตรงก้นรูนะครับ แล้วก็ตีวนนะครับ ขึ้นไปทางปากรูนะครับหนึ่งรอบแล้วก็ยก tool ออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น option หนึ่งนะครับ ที่เราสามารถใช้นะครับร่วมกับ tool ประเภทนี้ได้ คราวนี้นะครับมาดู tool อีกประเภทหนึ่งนะฮะ อ่า tool อีกประเภทหนึ่งนะครับ เป็น tool สำหรับกัดนะครับ ตัวทั้งกัดรูแล้วก็นะครับ กัดเกลียวในตัวนะฮะ กัดรูและกัดเกลียวในตัวเนี่ยนะครับ อ่านะครับ ก็จะเป็นเนื้องานตันๆนะครับ ก็ตัว tool เนี่ยจะทำนะฮะหน้าที่ในการ helical นะครับ ซึ่งตัว diameter ของ tool เนี่ยนะครับ ก็จะเล็กกว่ารูเจาะตามเกลียวทั่วไปสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะสามารถที่จะตีนะฮะเกลียว helical ได้ นะฮะ อ่านะครับ ตัว tool ตัวนี้นะครับ ก็จะมีกัดได้ทีหนึ่งนะครับ ประมาณ สาม ฟันนะฮะ แต่ว่าจะสังเกตเห็นว่าแต่ละฟันเนี่ยนะครับ รับภาระไม่เหมือนกันนะครับ ฟันแรกเปิดยาวฟันที่สองนะฮะ เริ่มเก็บละเอียดนะฮะฟันที่สามก็นะครับ เก็บในส่วนของขนาดรูปร่างนะฮะ อันนี้นะครับก็ไม่จำเป็นต้องเจาะรูเหมือนกันนะครับ เป็นเทคโนโลยีการทำเกลียวที่สะดวกและรวดเร็วมากขึ้นนะครับ อ่ากลับมาที่ NX กันนะฮะ คราวนี้บน NX นะครับ ผมก็นะครับ สมมุติว่าเจาะรูเรียบร้อยแล้วละกันนะครับสำหรับรูกลางนะครับ ผมก็ไป create operation นะครับ ผมก็เลือกตัว Thread Milling ต่อนะฮะ คราวนี้ tool นะฮะ ผมใช้เป็น tool ที่เป็น tool สำหรับกัดนะครับ เป็น pitch หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ โอเคนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับผมก็นะฮะรีวิว tool ให้ดูสักนิดหนึ่งก่อนนะฮะ ก็คือตัวระยะ pitch เนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดห้า สมมุติว่ามีสามฟันก็คือนะครับระยะความยาวของคมตัดเนี่ยก็คือ pitch คูณสามก็คือ ห้าจุด นะครับ ห้าจุดสามห้า นะครับเอาโทษทีนะครับไม่ใช่มีสามฟันมีสามเกลียวนะฮะมีสามเกลียวนะฮะ อ่า โอเค คราวนี้ step ต่อมาก็คือนะครับเราต้องไปเลือกนะฮะในส่วนของ Feature Geometry อ่า โอเคนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดไม่ได้คิดอะไรเนาะนะครับมาถึง gen เลยนะฮะ มันจะกินแบบนี้ฮะก็คือกินตามระยะความยาวคมตัดซึ่งรูปแบบนี้นะครับจำเป็นจะต้องนะฮะเจาะรูนำมาก่อน นะครับเจาะรูนำมาก่อนแล้วก็นะครับให้ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับกินนะฮะ ในรูปแบบของอ่าการกิน อ่าที่เท่ากับความยาวคมตัดเลยนะฮะ อ่านะครับซึ่งบางประเภทออกแบบมาแบบนี้นะฮะ แต่ว่านะครับในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับเราต้องกินนะครับทั้งรูนะฮะเราก็จะไปในส่วนของแท็บ strategy นะครับเลือก continue cut ก็คือเดินต่อเนื่องนะฮะไม่ต้องดูความยาวคมตัดละ นะครับก็คือตีเกลียวลงต่อเนื่องเลย แต่นะครับอย่าเพิ่งนะฮะอย่าเพิ่งใช้งานนะครับถ้าเกิดในรูปแบบนี้นะครับรูปแบบนี้ต้องเจาะรูนำอีกเช่นกัน นะครับความหมายของผมก็คือถ้าเกิดผมลอง verify ให้ทุกคนดู นะฮะ อ่านะครับใน verify นะครับเดี๋ยวผมขอปรับให้ช้านิดหนึ่ง นะครับตัว tool นะครับมันจะวิ่งลงไปนะครับสุดรูก่อนเลยซึ่งถ้าเกิดงานเราไม่ได้เจาะเนี่ยนะครับรับรองว่ามีนะครับ tool หักแน่นอนนะฮะ อันนี้เหมาะสำหรับ tool ที่นะครับเรานะฮะทำการเจาะรูเรียบร้อยละนะครับแล้วก็เอา tool ลงไปควงนะฮะ เหตุผลที่มันเริ่มจากนะฮะก้นรูมาถึงนะฮะด้านบนก่อนเนี่ยก็เพราะนะครับเรากำหนดทิศทางการกัดเป็นกัดตามไว้ นะครับ มันก็จะเริ่มนะครับจากด้านล่างนะครับขึ้นมาด้านบนนะครับมันเป็นกฎเกณฑ์การบังคับของมันเองนะฮะกัดตามกับเกลียวนะฮะ นะครับกัดนะครับจนขึ้นมาด้านบน อ่าถ้าเกิดรูตันนะครับเราควรจะเปลี่ยนนะฮะจุดหนึ่งนะฮะ ในส่วนของรูตันนะครับเราจะไปเปลี่ยนในแท็บ Main นะครับ เราจะเปลี่ยนทิศทางการกัดจากนะฮะ Clip Cut เป็น Conventional Cut นะฮะก็คือกัดทวนนะฮะกัดทวน generate ปุ๊บนะฮะ อ่า ถ้าเกิดมองง่ายๆ toolpath จะเห็นเส้นสีเหลืองบริเวณตรงปากรูนะฮะแต่เนื่องจากผมตัด section ก็จะมองไม่เห็นเส้นสีเหลืองเนาะนะครับผมก็จะลองนะฮะ verify ให้ดูนะครับเอาเร็วขึ้นอีกนิดหนึ่ง นะครับก็คือลงนะฮะกัดจากบนลงล่างนะฮะ อ่าอันนี้นะครับเป็นวิธีที่ถูกต้องสำหรับ tool ประเภทนี้นะครับ ส่วนรอบ feed เนี่ยนะครับก็แนะนำตาม cutting tool นะครับรอบ feed ไม่ได้ผูกกับระยะ pitch tool อย่างใดเลยนะครับก็นะครับอยู่ที่นะครับ cutting tool ประเภท coating นะครับแล้วก็ condition ของ tool ต่างๆนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นสอง option นะครับในการทำนะฮะในส่วนของการกัดเกลียวนะครับ